ของเฮียนัทนะครับ
เฮียเขาเฮียเป็นลูกเขยไอ้เจ้าของฟักทอง
นี่นะครับเฮียทีมงานเขยเถื่อนใช่ไหม
ครับ
ทีมงานเขยเถื่อนชื่อเฮียเฮียอะไร
เฮียนัทค่ะ
เฮียนัทนะครับ เอาฟักทองมาให้หมอปลากี่ตันนะ
สี่ตันสองค่ะ
สี่ตันนะสี่ตันสอง
สองร้อย
ข้อเท่ากับสี่พันสองร้อยโล
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นนะคะเกือบสามร้อยโลค่ะสี่ตันเกือบสี่ตันสามอะค่ะ
ประมาณสี่พันสามร้อยโลนะครับเฮียนัทเออขอโทษ ไอ้หนูเฮียนัทนี่เขาอยู่ที่ไหน
เขาอยู่
เขาเป็นคนระยองค่ะ
เขาเป็นคนระยองครับ
แล้วมาเปิดแผงอยู่ที่
อ่า ที่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
อ๋อ มาเปิดแผงอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมือง
ค่ะ
เขาเป็นผู้รับซื้อมะฟักทองเข้าแผง
อ๋อเขาขายฟักทอง
ครับ
อยู่ในตลาดสี่มุมเมือง
ครับ
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านเฮียนัทฟักทองระยอง
ชื่อว่าเฮียนัทฟักทองระยอง
ครับ
อ่ะแต่เมื่อกี้ผมคุยกับคุณนะคุณบอกว่าเอาฟักทองจากบุรีรัมย์ไม่ใช่เหรอเฮียนัทโกหกหรือเปล่า ไม่ใช่ฟักทองระยองเนี่ย
เขาเป็นชื่อเขาครับ
อ๋อนั่นคือชื่อกันนะฮะคือชื่อเฮียนัทฟักทองระยองนะครับ แผงอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองใช่ไหมแกเอาฟักทองมาให้คนป่วยที่บ้านหมอปลานะไม่รู้จะแดกทันหรือไม่ทันนะ เอามาสี่พันสามร้อยโลนะฮะ โอ้โห เยอะมาก ขอขอบคุณมากนะฮะ แต่ไม่ต้องกลัวนะฮะ คนป่วยได้แดกทุกลูกแน่นอนครับ นี่นี่นี่ฮะ เดี๋ยวจะเอาลงให้ดูฮะ เฮ้ย มึงช่วยก่อนดิหมูเนี่ยฟักทองลูกนี้หนูเอามาจากบุรีรัมย์
ใช่ค่ะหนองหงส์อำเภอหนองหงส์ค่ะ
โอ้อำเภอหนองหงส์
ใช่ค่ะ
เยอะเหรอ
เยอะค่ะ
ดุกดุกขึ้นไปบนใช่ไหมนี่นะฮะฟักทองเฮียนัทนะครับ ทีมงานเขยเถื่อนสงสัยเขยพวกเนี้ย เป็นเขยที่ไม่ได้รับเชิญมาฮะ เลยตั้งชื่อว่าทีมงานเขยเถื่อนนะฮะอ๋อแต่หนูเป็นคนรับจ้างวิ่งให้แกใช่ไหม
ครับ ผมเป็นรถแผงเขาครับ
อ๋อแล้วเป็นลูกแผงแกด้วย
รถรถแผง รถแผง
อ๋อนี่คือรถรถของเฮียเฮียแกเลย
ครับ
ทำไมรถทะเบียนกำแพงเพชรอ่ะ
ก็คือว่ารถรถรับจ้างมันรถแผงเขาไง แต่ผมเป็นคนกำแพง
แต่ก็คือรถเราเนี่ยใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่เขาจ้างเราเป็นเที่ยวๆไป
ครับ
โอ้โหแกทำไมแกใจดีจังเลยวะ ไม่แก inbox มาหาผมไง
เขาก็ให้ผมมาเลยครับ
เออ นี่นะฮะ นี่คือฟักทองนะฮะ สี่พันสามร้อยโลฮะ เดือนนี้ทั้งเดือนคนป่วยกูแดกฟักทองนะฮะ เพราะกูไม่มีตังค์ซื้ออะไรให้แดกกันนะจ๊ะ นี่นะฮะฟักทองนะฮะ เฮียนัทนะเฮียนัทเอามาให้นะฮะตามถ่ายได้ มีคนเอามาให้สี่พันสามร้อยโล นี่นะฮะ อันนี้คือเขา inbox มาที่เพจหมอปลานะฮะ แกบอกว่าจะเอาฟักทองบอกเอามาเลยถ้าพวกฟักทองนะคนป่วยตัวนี้ขาดสารอาหารมากเลย ให้แดกแต่ยอดตำลึงนะช่วงนี้ เยอะมากเยอะมากฮะสี่พันสามร้อยโลฮะสี่พันสามร้อยโลครับ
อ่าที่หมอปลาน้องฟ้านะครับโหฟักทองคุณพระช่วย นะมาให้ที่บ้าน
สี่พันสามร้อยโล
โหสี่พันสามร้อยโล
ใช่
โอ้โห เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย สุดยอด นะ นี่เจอแล้วคน
อันนี้ไม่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 ใช่
อ๋อไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่เฮียเฮียเฮียไม่ได้มา
อ๋อเฮียไม่ได้มา อันนี้เป็นตัวแทนเฮียใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จากที่ไหนอะครับ
จากที่บุรีรัมย์
โอ้บุรีรัมย์เลยเหรอ
ไม่เขาวิ่งแต่อ่าร้านเฮียเขาอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมือง
ใช่ค่ะ
ที่ร้านเฮียนัทฟักทอง
อ๋อ
อ่า
ระยอง
อ่าเจดาค่ะ เจดาระยอง
เอา
เจเจดาเขาเป็นแฟนนัดอะค่ะ
เอาแล้วสรุปเขาใช้ชื่อเมียหรือชื่อผัว
ชื่อแฟนเขาค่ะ แต่ว่าเฮียนัทเขาเป็นคนรับซื้อกว้านรับซื้อ
ไม่แต่ที่แผงเขาชื่ออะไรอ่ะ
เจดาฟักทองค่ะ
เจดาฟักทอง
เอาเมื่อกี้บอกว่าเฮียนัทฟักทอง สรุปจะเชื่อใครวะเนี่ย
เจดาฟักทองระยองค่ะ
อืม
เจดาฟักทองระยอง
ใช่ค่ะ
อ๋อคือชื่อคือชื่อร้านเขา
ใช่ค่ะ
อะไรเฮียนัทฟักทองระยองอ่ะ
เขาเป็นแฟนกันนะคะ
อ๋อเขาได้เสียกันอยู่คู่นี้ใช่ไหมรู้เรื่อง
มอบให้เป็น
อ๋อสรุปนะฮะเขาชื่อร้านจริง ๆ คือชื่อร้าน เจดาฟักทองระยอง แต่เฮียนัทไปไปรอเจดาฟักทองระยอง ก็เปลี่ยนเป็นเจดาฟักทองระยอง อย่างว่าผู้ชายยอมผู้หญิงทุกคนแหละ หัวเจ๊ยอมไหมยอมเจ๊ไหมหรือมันไม่ค่อยยอม มันดื้อ
ต้องต้องตีหัว
ต้องตีหัวนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวจะลงให้ดูนะฮะนี่เยอะจริงฮะสี่พันสามร้อยโลนะฮะขอบคุณเจดา
ลุกขึ้นเลย
ฟักทองระยองนะครับ
เดี๋ยวกูยืนรอรับ
เจดาคือเมีย เมียของเฮียนัท
เอามีดมาแซะเลย
เยอะจริงนะเยอะจริงนะ
ที่นี่ไม่รับเงินบริจาคนะครับ แต่ถ้าเป็นสิ่งของนี่ดีมากเลยนะเพราะหมอปลาจะไม่รับเงินเงินทอง
และทีมงานเผยเถื่อนนี่คือ
นะครับ
ใครเป็นคนตั้งอ่ะ
มาพี่ยมพี่ยมมาช่วยกัน
ถ้าเป็นข้าวสาร
เฮียนัทจะตั้ง
ใช่ค่ะ
ข้าวสารอาหารแห้ง
เฮ้ยเฮียนัทมีอะไรเถื่อนๆหรือเปล่าฮะมีเมียเถื่อนอยู่ไหนเปล่าเนี่ยฮะมีโรคกี่ใบเฮียนัทเนี่ยแปลกๆเนี่ยเคยเถื่อนเนี่ย
พันห้าร้อยโลนะครับฟักทองเนื้อดีทั้งนั้นเลยนะดูเอา
ก็ทองแท้นะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะครับ
เฮ้ยใช่ปะเนี่ยฟักทองแท้เหรอ
แท้ครับ
มีของปลอมด้วยเหรอ
มีครับ
เฮ้ยจริงอะเอาดิเดี๋ยวช่วยกันลงนะมีน้ำใจขอบคุณมาก
แก inbox มาหาผมว่า
ป๊อปปี้เลย
จะเอาฟักทองมาให้ตั้งสี่ตัน
เอาช่องอะไรนะ
สรุปแล้วไม่ใช่สี่ตันนะฮะเฮียโกหกนะฮะบอกว่าสี่ตันที่ไหนได้สี่ตันจะเกือบสี่ตันครึ่งนะลูกสวยมากสี่พันสามร้อยโลนะฮะโอ้โหเยอะมากนะครับ เยอะมากๆ นี่คือฟักทองนะฮะขอขอบคุณนะฮะเจดาครับกับเฮียนัทนะครับ ฟักทองระยองนะครับ แผงอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะฮะ
นี่วันนี้หนุ่มหล่อขับมาให้เองเลย
นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห
เฮ้ยจะครบเลยเหยียบไว้ดิ
ฟักทองลูกนี้เอามาจากบุรีรัมย์นะเฮ้ยบุรีรัมย์จะอำอำอำเภออะไรอะ
อำเภอหนองหงส์ครับ
อำเภอหนองหงส์
ครับ
คนปลูกกันเยอะเหรอ
ก็เยอะครับ
ปลูกกี่ไร่อะ
เยอะมากครับ เขามีเป็นแบบเป็นกลุ่มของเขาอะปลูกอะ
นะขอขอบคุณด้วยนะครับ
โอ
ขอขอบ้คุณด้วยนะครับ นะ
โอ้เยอะมากนะนี่คือทะเบียนรถที่เอามาให้นะฮะโอ้โห
เอาลูกเดียว เอาลูกเดียวพอ
มีตันสามใช่ไหมเดี๋ยวผมถ่าย
เอาดิเฮียมอง
เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ย
ไปช่วย
เลี้ยงกันดิเลี้ยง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 อย่าลีลาอย่าลีลางานเยอะพวกมึงลีลา
เฮ้ยนี่โยนไปเด็กในตลาดเลยอะ
เออโยนเลย เดี๋ยวเพิ่งโยนเลยเดี๋ยวพลาด
ขอโทษไอ้หนูแล้วเฮียนัทกลัวเจดาไหม ไม่กลัวใช่ไหมเอาลงลงเร็วลงเร็วลงเร็ว
นี่มันโยนแบบเด็กในตลาดเลยนี่หว่า
มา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 โยนมา
เราก็ต้องมารับเลยเนี่ย
นี่นะฟักทอง 4,300 กิโลนะฮะ เฮ้ยพระมาช่วยด้วย พระช่วยด้วย พระยืนอยู่ทำไม เออ ที่นี่เรามีทุกอย่างฮะ มีทั้งพระมีทั้งเจ้าเรารักษาหมดนะฮะ
เออโยน หัวเช้าอะไอ้เหี้ยเล่นนี้เช้าอะ
เดี๋ยวขึ้นไปโยนมั้ง
อ่า ไอคนลงฟักทองไอสัตว์ห่วงนับแต่ละลูกละลูก มึงไม่ต้องนับลูกเขาชั่งเป็นกิโล
ไอ้ดุกมันรับไม่ทันอาจารย์
น้องขึ้นไปโยนอีกคนดิ
เออแต่เราขึ้นไปโยน
เออ
มานี้มาอยู่มานี้มา
นี่นะฮะ นี่ฮะ ขนาดพระยังต้องช่วยนะครับ
อาจารย์บอกว่าช้า
เย็นหมูมันแกล้ง
รับอะ
เฮ้ยมารับคนดิ
วางลงดิวางพื้นลงเลย เดี๋ยวคนจัดไงเดี๋ยวคนจัดไอ้นี่เอง เฮ้ยเดี๋ยวมามาเดี๋ยวกูรับเอง เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
ไอ้ลำโบป่ะ
คนป่วยที่นี่เหรอประมาณสองโล
เอาเอาเฮ้ยแต่น้องมายืนฝั่งนี้ดิ
เมื่อกี้พอดีผมฝากน้องชายซื้อผักบางทีผมซื้อน้อยเพราะว่าต้องกินนี่
ตาน้อม ตาน้อม ยืนฝั่งนี้
ครับผม
โอ้ฉันนี่งงกับแกมากเลยตาน้อม
ปรากฏจะไปซื้อที่ นี่คนกินให้หมดนี่
จะไล่ลงเลยตาน้อม
ถนอมลีลาเพราะถนอม
พรุ่งนี้ คุณ
เออ
เนี่ยเขาขาดช่วงกันรู้ไหมเนี่ย
กินฟรีหมด
ฉันนี่งงกับแกมากเลย
ใช่หมูหมู
ครับ
มึงมึงมึงคิดว่าเดือนนี้หน้าตามึงจะเหลืองเหมือนฟักทองไหม
เหลืองครับอาจารย์
เหลืองเพราะเป็นดีซ่านฮะ
ครับผม
ดูนะ อันนี้กูไม่ได้ลามปามนะขนาดพระเอ่อถือฟักทองลูกเดียวตอนนี้จีวรสีเหลืองเลยนะฮะ เฮ้ยเยี่ยมมึงกะโดน ตอนนี้นะฮะขนาดพระช่วยถือฟักทองแป๊บเดียวพระใส่ชุดสีเหลืองแล้วครับ
จะส่งให้ใครเนี่ย เดี๋ยวนี่
มันได้รับคนเดียวจะนอมลงไป ต้องลงคนเดียว
ไม่ปกติลงใครเป็นคนลงลงยากมากนะช้านะ
ก็โยนล้มแบบนี้ครับ
เอออายุ
ช้า
ไอ้ดูว่า
อีนะ ขอให้บุญไอ้นะเจดากับเฮียนัทนะฮะรวยๆขึ้นไปนะฮะ
เฮ้ย เอาทีสองลูกได้ปะถ้าป๊อปทีสองลูกได้ปะ
ร้านอยู่ไหนนะอีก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 ครั้งหนึ่งตลาดสี่มุมเมืองเขามีเบอร์โทรไหมเผื่อใครดูคลิปนี้
กินจนเหลืองอ่ะ
ไอ้พวกไปโยนทางเอง
เบอร์เบอร์อะไรบอกบอกด้วย
หัวหัวหัว
ไปใกล้ไปใกล้ ได้ได้บอกเบอร์เฮียเฮียเฮียนัทมา
เบอร์เฮียนัทนะคะ ศูนย์แปดหกหนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเผื่อใครสนใจจะอยากได้ฟักทองค่ะ
อ่าบอกบอกอีกครั้งหนึ่งบอกบอกอีกบอกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ อ่าเบอร์เฮียนัทนะคะ ศูนย์แปดหกหนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งค่ะ
มีสองเบอร์เหรอ
อ่าเบอร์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 เดียวค่ะ คือหนูบอกทวนบอก แล้วก็แผงแผงที่ตลาดสี่มุมเมืองชื่อแผงเจดาฟักทองระยองค่ะ
อ๋อ เจดาก็คือเป็นเมีย
ของเฮียนัท
เฮียนัท
ค่ะ
เฮียนัทก็คือผัวเจดา
ใช่ค่ะ
ฟังนะ ฟังนะจ๊ะสองคนนี้ก็เป็นผัวเมียกันนะฮะ
ค่ะเฮียนัทเฮียนัทเป็นคนว่านรับซื้อฟักทอง
แต่เขาอิน แล้วเฮียนัทเป็นเป็นเป็นเคยเถื่อนไหมทีมงานเคยเถื่อนเนี่ยไอของเถื่อนคือมีมีกิ๊กเถื่อนหรือเปล่า
ไม่แน่
มีไหม
ไม่ ไม่ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ อ๋อคงไม่มีนะเจดาพูดเล่นนะไม่มีฮะ แต่แต่ลูกน้องกัดฟันพูดใช่ไหมหนูกัดฟันพูดนะ
ไม่ไม่ได้กัด
ไม่ได้ไม่ได้กัดฟันพูดเอาดัดดัดฟันนะฮะนี่นะสี่พันฟโลนะฮะสี่พันสามร้อยโลนะฮะ
กูไม่ใช่ปีเตอร์เช็คด้วยเว้ยที่ได้เทปอะ
คือเมนูเดือนนี้นะ ใครจะมาอยู่รักษาบ้านหมอปลานะ มึงเตรียมทำตัวไปแล้วว่า มึงจะต้องแดกเป็นฟักทองเท่านั้นนะฮะ เพราะกูไม่มีอะไรซื้อให้พวกมึงแดกกันแล้วนะจ๊ะเข้าใจนะฮะขนาดไอ้คนโยนข้างบนที่แรกใส่เสื้อสีขาวตรงนี้เป็นเหลืองนะฮะ
เริ่มเหลืองเริ่มเหลืองตั้งแต่ข้างบนลงมาแล้วอะ
เริ่มเหลืองนะฮะ เริ่มเหลืองนะฮะนะเขาขอบคุณเฮียนัทกับเจดาฟักทองระยองแผงอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะต้องไปช่วยคนก่อน